ขณะที่ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะครับมณฑลทหารบกที่ 42 ครับได้มีการจัดพิธีอำลาชีวิตทหารกองประจำการรุ่นปี 2565 ครับผลัดที่ 1 โดยทุกนายพร้อมรับใช้ประเทศชาติและมีความภาคภูมิใจในอาชีพทหารครับ ที่มณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนาณรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพลตรีประกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 เป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตทหารกองประจำการรุ่นปี 2565 ผลัดที่ 1 โดยมียอดทหารกองประจำการที่ปลดประจำการทั้งหมดจำนวน 400 นายครับ โดยกองทัพบกได้มอบหมายให้หน่วยงานต่างหน่วยทหารต่างๆรับผิดชอบประกอบพิธีอำลาชีวิตทหารกองประจำการรุ่นปี 2565 ผลัดที่ 1 ซึ่งรับราชการครบตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพ.ศ. 2497 และปลดประจำการเป็นทหารกองหนุนชั้นที่ 1 ประเภทที่ 1 ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 มณฑลทหารบกที่ 42 ได้จัดพิธีดังกล่าวในพื้นที่ค่ายเสนาณรงค์สำหรับพิธีทหารกองประจำการเดินสวนสนามอำลาธงชัยเฉลิมพลซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สูงสุดที่ทหารทุกคนเทิดทูนให้ความเคารพโดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือเพื่อให้ทหารกองประจำการที่ปลดประจำเป็นทหารกองหนุนมีความภาคภูมิใจในเกียรติและศักดิ์ศรีที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเพื่อเสริมสร้างความผูกพันด้านจิตใจให้มีความสำนึกในหน้าที่รักหน่วยรักกรมกองและรักหมู่คณะพร้อมที่จะอุทิศตนเพื่อสนับสนุนทางราชการเมื่อประเทศชาติต้องการและเพื่อให้เห็นว่าผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้นมีความรักความห่วงใยและมีความปรารถนาดีต่อทหารกองประจำการทุกนาย
ในการนี้พลตรีปกรณ์จันทรโชตะผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 42 ได้มอบโอวาทแก่ทหารกองประจำการที่ปลดประจำการเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนหลังจากที่ปลดจากกองประจำการความว่าขอแสดงความยินดีกับทหารกองประจำการที่ได้ปฏิบัติหน้าที่จนครบกำหนดตั้งแต่ได้เริ่มเข้ามาใช้ชีวิตทหารกองประจำการผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรของหน่วยได้เรียนรู้เสริมสร้างประสบการณ์ทำให้มีร่างกายที่แข็งแรงจิตใจที่เข้มแข็งและเป็นผู้มีวินัยอันจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันหลังจากปลดประจำการซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งจงยึดมั่นในอาชีพที่สุจริตประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีเคารพกฎหมายและ ในส่วนของการที่จะเคารพในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทำตนเป็นตัวอย่างที่ดีต่อครอบครัวสังคมโดยเฉพาะความเสียสละความสามัคคีให้ความร่วมมือกับทางราชการในการป้องกันและต่อต้านยาเสพติดพร้อมแจ้งข่าวสารผู้ที่มีพฤติกรรมอันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติและหวังว่าเมื่อใดที่ชาติต้องการใช้กำลังกองหนุนในการป้องกันประเทศทุกคนต้องมีความพร้อมที่จะเสียสละรับใช้ประเทศชาติด้วยความเต็มใจ หลังจากให้โอวาทแล้วผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 42 ได้เดินทักทายทหารประจำการที่ปลดจากกองประจำการอย่างใกล้ชิดเป็นกันเอง
ทางนี้มณฑลฐานบกที่ 42 ได้สนองนโยบายกองทัพบกที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของทหารกองประจำการในระหว่างรับราชการนั้น กองทัพบกได้มีโครงการต่างๆ อาทิโครงการฝึกวิชาชีพ โครงการการศึกษานอกโรงเรียน โครงการจัดหางาน ให้ทหารกองประจำการร่วมกับ CP ท่าอากาศยานไทย และสำนักงานจัดหางานจังหวัด songkhla และนโยบายผู้บัญชาการทหารบกให้โควต้าทหารกองประจำการ สมัครเข้ารับราชการทหารเป็นนักเรียนนาย10ทหารบก80%เป็นการสร้างความมั่นใจได้ว่า เมื่อปลดประจำการออกไปแล้วจะมีงานทำมีอาชีพที่มั่นคง สามารถหารายได้เลี้ยงครอบครัวได้ มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับยอดทหารปลดประจำการของมณฑลทหารบกที่ 42 ที่สมัครทำงานมีจำนวน 197 คน มีงานทำแล้ว 97 นาย ศึกษาต่อ 56 นาย ประกอบธุรกิจส่วนตัวที่บ้าน 18 นาย และไม่ประสงค์สมัครงาน 32 นายครับ
เรื่องการส่งเสริมอาชีพเนี่ย นะครับก่อนจะปลดเราก็ฝึกฝนอาชีพให้เลยอยู่แล้วนะครับเป็นอาชีพพวกช่างต่างๆเช่นช่างไฟฟ้าช่างเครื่องยนต์ ช่างซ่อมแอร์อะไรพวกนี้นะแล้วก็ เราก็ได้ประสานกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดเนี่ย ให้ทหารได้เข้าสมัครงานนะครับก็มี MOU กับหลายๆบริษัทหรือก็หลายส่วนก็รับไปหลายคนซึ่งทั้งหมดเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งที่ได้สมัครงานไว้แล้วแล้วก็มีงานที่จะทำต่อไปส่วนที่เหลือส่วนมากก็จะกลับไปเรียนต่อบ้างหรือว่าไปทำงาน ส่วนตัวที่บ้านบ้างครับ ก็ต้องช่วยพัฒนาบ้านเมืองได้ส่วนหนึ่งเพราะว่า เราได้มีการทั้งฝึกทั้งสภาพร่างกายจิตใจให้เป็นคนที่มีระเบียบวินัยแล้วก็มีความรับผิดชอบ แล้วก็มี ขีดความสามารถในส่วนตัวที่ติดตัวไปด้วยแล้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ที่บอกไว้แล้วก็คือเข้าทำงานในบริษัทต่างๆนะครับที่สำนักงานจัดหางานเข้ามารับสมัครไว้แล้วด้วย